นะนั่นนะเห็นไหมหลังคา
กินเชอรี่อยู่นะ
กินเชอรี่อยู่
นะ
กินเชอรี่
อยู่หลังคานะกินเชอรี่อยู่นะ ลิงอ่ะ
เรามันฉี่ใส่หัวนะครับ
โอ้ยฉี่ใส่หัว
สวัสดีครับก่อนดีครับก่อน ดีครับก่อน
เคยเห็นไหมครับ ลิงกินน้ำนี่ไง อ่า
ข้างข้างแว่น
ข้างเออข้างแว่น
ข้างแว่น
ตามันตาเหมือนจะเหมือนกับคนใส่แว่นไงดูลิงที่มันนั่งกินอยู่เฮ้ยหมด
อ่า โอ้ดูดูลิงนั่งกินอ่ะดู
มันเอ็กท่ากันนะ
โอ้ขำดีอ่ะเมื่อกี้นะถ้าลิงนั่งอ่ะดูนะว่าโดนลิงนั่งอ่ะ
เออ
ดูดู
นี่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 
มันกินสบายมันนะ
เออ
โอ้นี่ลิงเหรอ
เออ
ตัวเนี้ยลิง
เอ้ย
โอ้
โยนมาใส่หัวคนเลยเหรอ เธอ เอาไหมจ๊ะ
เราอุ้มลูกไม่ได้
เอาไหมจ๊ะพี่ดอกรักดูดูมันจะ
มามาลงมาลงมาเร็ว
เอาไหมจ๊ะ
มานี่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  นี่
ว่ามันรอเอาลูกสวยๆเมื่อกี้นะ
ลูกสวยๆลูกไม่สวยไม่เอา อ่ะรับรับนี่นี่นี่ดูสินี่ นี่ ดูดูดู อันนี้นี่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 
นี่นี่น่าจะฝูจะฝูงในตัวเนี้ย
เออผมกล้วยน้ำว้าเว้ย เอาไหมเธอเอาไหม
ถ้าตัวนี้ใช่ ตาผมจะตัวใหญ่กว่านี้
เธอเอาไหม
ดูสิมันจะเลือกเอาหน่อย
เธอเธอเอาไหม
มาลงมา
เธอเธอรู้จักปอกเปลือกแล้วเอาไหม
เอาสิเอาสิมันจะเอาไหมเอา
เอาไหมฮะเอาไหม
มันไม่เอา เอาเอาลูกเอาลูกนี้ให้มันที่มันนี่
โอ้ย เธอ นี่เธอเธอ
มันมาส่องดูเราดู
เธอนี่ นี่นี่
นั่น
นี่เอาไหมล่ะเธอเอาไหมล่ะ
ใกล้ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
เธอเอาไหมล่ะ
เออ
เธอเอาไหม เอาไหม
เออตัวเล็กอยากได้
เอาไหม
โอ้โหเดี๋ยวกินเดี๋ยวขี้ใส่หัว <laughs>
ระวังเด้อมันเยี่ยวรับนี่นี่นี่
โอ้โห
ที่นี่คือวัดถ้ำผาปู
ข้างแว่นบอก
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
พากันมาจากไหนนี่
โอ้หนูอยู่แถวราชภัฏเนี่ยค่ะ
อยู่ในเมืองนี่จ้ะ
โอ้โหเหรอ
อันนี้คือข้างแว่น นะครับ
แต่ว่าหนูมามันไม่เยอะเท่านี้
วันนี้ก็ได้เอากล้วย มาฝาก
เธอได้กินทิ้งกินขว้างนะ
มันจะเอานี่ ให้เลยครับ
เธอเธอจะเอาไหวเหรอ เอาไหม เอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ
ตัวนี้ทำไมไม่เอาอันนี้ลูกใหญ่เนี่ย นะ อยากได้อันนี้
นี่อีกอันเอาไหม
เอาไหมอ่ะ เอาไหม
กล้วยดิบส่วนมากชอบ